สวัสดีครับ พบกับผมบ้านไร่นายกานต์นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมการไถไร่กลางคืนนะครับ การไถไร่กลางคืนของผมนะครับ ก็มีโอกาสได้ดูดาว แต่วันนี้ดาวไม่มีนะครับ ก็ได้ชมจันทร์นะครับ ก็วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็วันพระนะครับ จะขึ้น 15 ค่ำ วันนี้ก็สว่างเหมือนกันครับ ข้อดีของการไถไร่กลางคืนนะครับ ก็อากาศจะเย็นนะครับ ไม่เหมือนตอนกลางวันนะครับ สมัยนี้ตอนกลางวันร้อนมากนะครับ ผมก็ใช้เวลาในการไถไร่ตอนกลางคืน ก็จะทำให้เราได้งานนะครับ ได้งานเหมือนได้งานที่มีคุณภาพ แล้วก็ถนอมร่างกาย เนื่องจากรถของผมก็เป็นรถที่โล่งๆนะครับ เหมือนรถไถ เป็นรถไถในตั้งแต่สมัยอายุก็รถไถก็นานพอสมควรนะครับ รถไถก็เก่านะครับ ก็ไถก็จะร้อนนะครับ ไม่มีตู้แอร์ ก็มาไถกลางวันมันไม่ไหวก็มาไถกลางคืนครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ แล้วเพราะอะไรเราถึงมาได้มาไถตอนนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่กับพี่ฟอร์ดนะครับ อายุพี่ฟอร์ดก็ค่อนข้างเยอะแล้ว น่าจะ 40 ปีได้นะครับ ตามอายุปีผลิต แต่ผมซื้อมือสองมานะครับ นี่ครับ ไฟท้ายต้องสว่างครับ ไฟหน้าสลัวหน่อยไม่เป็นไรครับ แต่ต้องมองผ่านให้เห็นครับว่าเข้าดีหรือไม่ดีครับ นี่ครับ นี่เมฆก็จะเยอะหน่อย อาจจะมองเห็นจันทร์ลางๆ แต่ก็สว่างดีครับ สาเหตุนะครับที่ต้องยังตอนนี้ยังต้องได้ไถอยู่ เพราะว่าพันธุ์อ้อยเหลือครับ ก็เลยต้องมาไถหรืออ้อยเก่าที่ดูไม่ดีมาปลูกนะครับ ที่จริงตามปกติของไร่เรานะครับ เราจะไม่ไถปลูกเลย มีแปลงนี้แหละครับ ปีนี้ เพราะว่าพันธุ์เหลือ ปกติเราจะต้องพักดิน เดี๋ยวไปดูนะครับ ก็ยังเราไถไปแล้วรอบนึง คือไถสับกบใบอ้อย สับกบตออ้อยลงไปนะครับ เราจะไม่จุด พันธุ์อ้อยเหลือเราก็เลยต้องมาไถปลูกเพิ่มนะครับ เนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณ 3 ไร่เท่านั้นนะครับ เพื่อให้หมดพันธุ์อ้อย บรรยากาศก็จะเย็นสบายนะครับ เงียบเย็น เปิดเพลงใส่หูฟังไถไปเรื่อยๆเพลินครับ เดี๋ยวผมพาไปดูพันธุ์อ้อย พันธุ์อ้อยก็อยู่ข้างๆกันเนี่ยแหละครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นแน่เลยครับ นี่ครับ อันนี้นี่ครับพันธุ์อ้อย ปีนี้พันธุ์ค่อนข้างสูงครับ เราก็เลยกะพันธุ์ผิดครับ พันธุ์อ้อยเลยเหลือ เราก็เลยต้องมาไถนะครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้คืออ้อยที่เราไถไปผานหนึ่งนะครับ ด้วยผานไถสับกบ พลิกเหง้าอ้อยใบอ้อยลงดินไปแล้ว อันนี้เป็นผานนี่ไถผานสามนะครับ ดินก็จะค่อนข้างชื้นหน่อยเพราะปีนี้ฝนมาไวฝนตกเยอะนะครับ เดี๋ยวดูหน้าตาพี่ฟอร์ดในยามค่ำคืนนะครับนี่ ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศเย็นๆนะครับ ของการไถไร่ตอนกลางคืน อากาศค่อนข้างดี ไปครับ เราไปไถไร่กันดีกว่า ไปเลย ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศของการไถไร่กลางคืนนะครับ เดี๋ยวดูดินนะครับที่ไถขึ้นมา ดินค่อนข้างเหนียวนะครับ แต่ก็ยังพอไถได้ครับ ความลึกก็อยู่ในระดับประมาณ 30 เซนได้ครับ ก็จะต้องอาจจะวิ่งสโลว์ 3 สโลว์ 4 นะครับ แล้วแต่ตรงดินครับ ตรงไหนที่เหนียวมากเราก็สโลว์ 3 ตรงไหนที่พอวิ่งสโลว์ 4 ไหว เราก็วิ่งสโลว์ 4 นะครับ ก็บรรยากาศก็จะเงียบๆ สงัดนะครับ พระจันทร์เมฆหลบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ชมนิดหนึ่งนะครับ ต้องหลบจากแสงไฟรถสักหน่อยนะครับ นี่ครับ จันทร์สว่างนะครับ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะครับ ผมจะไถกลางคืนซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าไปฝั่งที่กลับบ้านยาก ผมก็จะเอาเต็นท์ไปนอนนะครับ ผิงไฟ ก่อไฟ ตอนเช้าก็ต้มกาแฟกิน บรรยากาศสดชื่น เดี๋ยววันไหนช่วงไหนที่ผมได้ไปนอนที่ไกลบ้านหน่อยนะครับ แล้วเอาไปกางเต็นท์ ผมจะทำคลิปให้ชมนะครับ ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศของการไถไร่กลางคืนนะครับ ท่านใดชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศการทำไร่อีกมากมายนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ แต่หลายคนอาจจะเป็นเกษตรกรแล้วเป็นเหมือนผม ก็มาแบ่งปันความรู้และความรู้สึกประสบการณ์การไถไร่ได้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกๆ คนนะครับที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ ครับ ไถจะเสร็จอยู่แล้วนะครับ โอ้โห งานเข้าครับ น่าจะแป๊บพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ พวงมาลัยโรเตอร์ตัวนี้นะครับ แตกครับ แตกตรงข้อต่อ ไม่แน่ใจว่าแตกกับอะไร ไม่รู้ว่าโดนกิ่งไม้หรือว่าน็อต รั่วหมดแล้วครับ น้ำมันนองไปแล้ว คืนนี้คงต้องได้จอดนี่แล้วครับ กะว่าคืนนี้เสร็จเรียบร้อยกลับบ้านนะครับ แปลงนี้เราก็ได้เตรียมตัดพันธุ์ไว้ปลูก ตั้งร่องปลูกกัน เดี๋ยวยังไถไม่เสร็จนะครับ เหลือแค่สักสองรอย โอเคครับผม สงสัยคืนนี้พี่ฟอร์ดจะต้องนอนในไร่นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม